สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel squidman.exe ครับ วันนี้จะพามาลองเมนูใหม่ที่ร้านกาแฟพันธุ์ไทยครับผม บอกเลยว่างานนี้เนี่ยสายหวานต้องชอบแน่ๆครับ เพราะว่าเขามาในธีมจักรหวานขนมไทยครับผมเป็นขนมไทยที่ดื่มได้ครับ ผมรอชุดนี้มาประมาณปีครึ่งเลยครับ จากชุดไทยดีเซิร์ตครับ ตอนนี้เนี่ยเขากลับมาแล้วก็อัปเกรดมาใหญ่มากเลยครับ ของที่ออกมาทั้งหมดเนี่ยครับก็มีทั้งรวมมิตรชาไทย รวมมิตรเพรสโซ่แล้วก็รวมมิตร UFO ครับผม ส่วนเครื่องดื่มแต่ละตัวเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูครับ ไปดูกันครับ อันนี้ผมก็สั่งมาทั้ง 3 เมนูเลยนะครับ และที่สำคัญคือใช้บัตร PT Max Card นะครับ ในการลดราคาด้วยทำให้แต่ละแก้วเหลือราคาแค่ 50%เท่านั้นครับ ซื้อ 3 แก้วเนี่ยเพิ่งจะ 112 บาทเท่านั้นเอง แล้วก็มาทั้งหมด 3 ตัวแล้วนะครับ เครื่องดื่มในกลุ่มจักรวาลขนมไทยครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นรวมมิตร UFO ก็คือเป็นมะพร้าวใบเตยนะครับ เอาไปปั่น แล้วก็ด้านบน top ด้วยลอดช่องสิงคโปร์ครับ แล้วก็ถั่ว 5 สีนะครับผมวางไว้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นชามแบบนี้เลยนะครับ เป็น UFO ถือยากนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันเป็นถ้วยแบบชิ้นเดียวทั้งหมดนะ แต่ก็ดูแบบว้าวดีอยู่ คือชอบความ create ของตัวบรรจุภัณฑ์เขานะ feel เหมือนแบบหม้อไฟของหวาน ถัดมานะเป็นรวมมิตรเอสเปรสโซ่ครับ ตัวนี้เนี่ยข้างล่างเนี่ยเป็นกาแฟเอสเปรสโซ่นะครับ ตรงกลางเป็นนมมะพร้าวนะครับ แล้วก็ข้างบนครับเป็นครีมชีส แล้วก็ top ด้วยลอดช่องสิงคโปร์ ครีมชีสเนี่ยไม่ธรรมดานะ เป็นครีมชีสใบเตยนะครับผม แล้วก็ตัวสุดท้ายครับตัวนี้ครับเป็นชาไทยครับ ชาไทยรวมมิตรนะครับ ข้างล่างก็เป็นชาไทยตรงกลางเป็นนม แล้วก็มะพร้าวนะครับ แล้วข้างบนเนี่ยเป็นครีมชีสเหมือนกันนะครีมชีสใบเตย แล้วก็มีตัวลอดช่องสิงคโปร์นะครับ ตัวลอดช่องเนี่ยเขาว่ามันดีตรงที่ว่ามันสามารถที่จะดูดได้โดยที่ไม่ติดหลอดด้วยนะ เดี๋ยวเรามาลองกันดีกว่าครับ ตัวนี้เขาให้ช้อนนะครับ ช้อนพลาสติกนะครับสำหรับตักกินนะครับ กับให้หลอดมาด้วย เดี๋ยวลองดูหลอดก็เป็นหลอดใหญ่เลยนะครับ ดูดได้ เหมือนกินลอดช่องน้ำกะทิเหมือนกันนะ มันหอมกลิ่นใบเตยหอมกลิ่นมะพร้าวดี ด้านล่างเขาเหมือนมีเนื้อมะพร้าวนะครับ นี่เป็นลอดช่องสิงคโปร์ มันไม่ใช่มะพร้าวแล้วล่ะ มันคือตัวนี้แหละ ตัวลอดช่องนะครับ ที่อยู่ด้านล่างด้วย อร่อยดีครับ แก้วเนี้ย 89 บาท คุ้มมาก แล้วถ้าใช้บัตรลด PT Max Card นะ ก็เหลือแก้วละ 45 บาทเองครับ รวมๆคืออร่อยนะ เพราะว่ามันมีหลายอย่างนะมันกินรวมมิตรอะเพราะว่าด้านบนก็มีถั่ว 5 สีนะครับ ก็มีประโยชน์ ถั่วก็หนึบหนับดี ส่วนตัวถัดมาน่าจะเหมาะกับสายกาแฟหน่อยหนึ่งนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นเอสเปรสโซ่โรมิดนะครับผม ก็มีทั้ง ลอดช่องสิงคโปร์นะครับ ก็เรียกว่าสำหรับสายกินเป็นกาแฟนะครับ เป็นของหวานด้วยในตัว พอกินตัว UFO โรมิดนะครับ มากินตัวนี้เนี่ยรู้สึกเลยว่ารสชาติมันเข้มขึ้น อาจจะเพราะตัวเอสเปรสโซ่ช็อตที่อยู่ข้างล่างครับ ถ้าดูดแบบไล่เลเวลเนี่ย มันก็ยังเข้มข้นอยู่ดีนะ แถมตัวกาแฟเนี่ยเข้ากับตัว นมมะพร้าวดีด้วยครับ หอม อร่อย และตัวสุดท้ายครับ ตัวชาไทยนะครับ ตัวนี้ ลองโดดดู อันนี้จะออกหวานหน่อย หอมกลิ่นชาไทย ผมชอบนะ ที่พันธุ์ไทยเขาเอาเมนูของหวานเนี่ยกลับมาใส่นะครับ อร่อย ตัวครีมชีสข้างบนเนี่ยรสชาติอาจจะไม่ได้เด่นมากนะครับ เท่าที่ลองดู แต่รวมๆมันก็หอมนะ หอมอร่อยเลยล่ะ สำหรับคนชอบดื่มอะไรที่ออกหวานๆหน่อยนะครับ เมนูนี้บอกเลยว่าหวานน้อยเนี่ยไม่ work แน่นะครับ สั่งหวานปกติเนี่ยน่าจะโอเค เพราะว่าถ้าเราไม่ชอบหวานจริงๆเนี่ยเราอาจจะสั่งเป็นตัวโรมิดเอสเปรสโซ่ตัวนี้นะครับ ผมว่าตัวนี้มันไม่ค่อยหวานไงมันได้รสกาแฟมาตัดกันพอดี แต่ถ้าชอบหวานเนี่ยมาชาไทยเลย อันนี้บอกเลยว่าหวานถูกใจแน่ๆ แต่ที่ชอบที่สุดครับก็ต้องยกให้กับตัว รวมมิตร UFO อันนี้ครับ บอกเลยว่าปริมาณให้มาเนี่ยจุใจมากๆ คือให้มาเต็มๆนะครับ กิน2คนยังรู้สึกว่าอิ่มเลยเนี่ย นี่ผมไม่ได้กินข้าวเช้ามานะ แล้วก็คิดว่ากินอันเนี้ยน่าจะอิ่มได้แล้ว ปริมาณเยอะดี แล้วก็อร่อยดีด้วยครับ กินจนหมดแล้วก็รู้สึกว่าตัว รวมมิตร UFO อันนี้เนี่ยครับ ค่อนข้างคุ้มอยู่นะ ปริมาณเยอะแล้วก็ ถ้าเอาราคาเต็มๆเนี่ย 89 บาท ก็ถือว่า ของทุกอย่างเนี่ยเยอะนะครับ กินได้ประมาณ 2 คนเนี่ยกำลังดีเลยนะ คนเดียวผมยังรู้สึกว่าค่อนข้างเยอะอยู่นะ แล้วถ้าใช้บัตร PT Max Card ด้วยเนี่ย ก็จะลดเหลือแค่ 45 บาทเท่านั้นครับ ถือว่าถูกมากๆเลย อีกจุดหนึ่งที่เพิ่งสังเกตนะ ก็คือตัว แก้วพันธุ์ไทยเนี่ยเขาเป็นแก้วแบบ bio cup แล้วนะครับผม ก็คือย่อยสลายได้ตามธรรมชาติ นี้ก็ถือว่าดีนะครับ ก็รับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม วันนี้ก็ได้กินตัวจักรหวานขนมไทย ก็มากินวันแรกเลยนะครับ ขายตั้งแต่วันที่ 24 พฤษภาคมจนถึงวันที่ 1 สิงหาคมนะครับ ปี 2024 นี้ครับ ยังไงถ้าใครชอบของหวาน ชอบลอดช่อง ชอบมะพร้าวปั่นอะไรเงี้ย มาลองกินกันดูนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ เราพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย